วันละเด็คของเราวันนี้กับ Royal Paladin สายเอาไม้ต้องบอกเลยว่าหลังที่ GBT 01 ออกเนี่ยอันไมหลังจากออก TD เรียกว่า top form ขึ้นอย่างมากๆครับ ด้วยความสามารถหลายๆตัวที่ออกมาในชุดนี้ อย่างเช่น stride หลักอย่างตัวเซนโบเนี่ยที่มีความสามารถในการ active ในช่อง vanguard หงายตัวเอง unit นี้จะบวก 3,000 ตามจำนวน rear guard ของเราง่ายๆครับถ้ามี rear guard เต็มสนามมันบวก 15,000 นั่นเอง และถ้ามี rear guard 2ใบหรือมากกว่า unit นี้บวกคิด้วย ก็ถือว่าแบบมีพลังไม่พอยังกดคิได้ครับเวลา stride ลงมาเนี่ยมันจะเอาพลังของตัวฐานกับตัว stride รวมกัน ซึ่งตัวเซนโบเนี่ยมันยืน 15,000 กลายเป็น 26,000 แล้วบวกอีก 15,000 ไปทีเนี่ยโหเรียกว่าตีที 41,000 ยังไม่รวม boost นะ2คิในยุคนั้นถือว่าแรงมากๆ เรียกว่าเป็นท่าไม้ตายของมันตอนนั้น ไม่พอเท่านั้นยังมีตัวที่ช่วยเรียกเพื่อนอย่าง Starlight Violin ออกมาได้ ความสามารถคือ counter blast 1 soul blast 1เมื่ออยู่นี้ลงช่อง van ช่อง rear สามารถ search unit เกรด2 1ตัวเนี่ยที่ไม่ใช่ตัวมันเองลงช่อง rear guard ได้นะครับแล้วก็จะมีตัวคืน cost อย่างตัว Fragment นั่นเองที่มีความสามารถ Contingent Break 1ในช่อง rear guard unit เนี้ยถ้ามี rear guard เกรด2 2ใบหรือมากกว่าเงี้ย unit จะบวก 2,000 และมี text auto ในช่อง rear guard เมื่อโจมตีฮิตสามารถหงาย dam 1 soul charge 1ได้ด้วยเอง ถือว่าของที่เติม Royal Paladin ยุคนั้นเป็นอะไรที่ดีมาก เพราะด้วยว่าตัวมันเองกิน cost เยอะใช่ แต่ว่ายังไงก็ยังมีตัวเติม rear ลงช่อง rear guard ไม่พอ ยังมีตัวของ Fragment เนี่ยคืน cost ให้ในการใช้งานอีก ถือว่าตอนนั้น Royal Paladin เนี่ยเขาจะใส่เกรด2ที่ตีตัวขึ้น 11 12 ให้เข้า van เนี่ยค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียว แล้วยังมีตัวคืน cost มีอะไรอย่างที่บอกไปทำให้ Royal Paladin ยุคแรกเนี่ยเป็นอะไรที่เล่นแล้วสนุกมากๆครับ มีอะไรต่างๆ นานาให้ทำคืน cost ก็ได้ทำนู่นก็ได้ทำนี่ก็ได้ ถือว่าเป็นอีกสายหนึ่งนะสำหรับแอตโตเนี่ยชอบมากเลย